สวัสดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ใกล้ๆสถานีรถไฟเราก็จะมาเดินเล่นกันนะครับ วันนี้เป็นการเดินเล่นที่ไร่องุ่นนะครับ อากาศช่วงเดือนมิถุนายนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในช่วงต้นฤดูร้อนนะครับ เราเห็นไร่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไร่องุ่นนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ยังจะไม่มีดอกออกนะครับจะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวนะครับ จะเป็นช่วงปลายปลายสิงหาหรือว่าต้นกันยานะครับ อันนี้เป็นต้นองุ่นนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแถวลักษณะแบบนี้องุ่นเป็นไม้พันธุ์เลื้อยนะครับ ก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเส้นทางเดินสำรวจธรรมชาติที่ไร่องุ่นนะครับ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อากาศดีนะครับ สามารถใส่เสื้อแขนสั้น แล้วก็กางเกงขาสั้นมาเดินเล่นได้เลยนะครับ ข้างบนที่มองเห็นภูเขานะครับ เป็นไร่ขึ้นไปก็เป็นไร่องุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นองุ่นกันใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นไร่องุ่นนะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นไม้เถานะครับ ต้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม้จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ เขาจะทำเส้นลวดให้เกาะนะครับ ก็เราจะมาดูดอกกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ผลขององุ่นก็จะเล็กๆ ลักษณะนี้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ได้น้ำได้แดดนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นองุ่นพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงปลายปลายเดือนสิงหา หรือว่าต้นเดือนกันยานั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นผลองุ่นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ต้นของฤดูร้อนนะครับ การปลูกองุ่นนะครับเขาก็จะปลูกแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นไร่องุ่นที่เขาจะปลูกกันเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ก็อันนี้เป็นลำต้นขององุ่นครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นต้นอายุหลายปีแล้วนะครับ ต้นก็จะใหญ่ดูอย่างต้นข้างๆนะครับ จะเป็นต้นที่อายุเล็กๆ ก็จะต้นเล็กลงไปนะครับ แล้วถ้าต้นที่ปลูกใหม่นะครับ สังเกตลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นที่มีสีขาวๆอยู่นะครับ เพื่อพยุงลำต้นให้แข็งแรงก่อนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ คืออาจจะมีต้นตรงนี้ที่ต้นเก่าที่ตายไปแล้ว แล้วเขาก็ปลูกเสริมปลูกแซมขึ้นนะครับ ต้นเก่าจะเป็นนี่นะครับลำต้นจะใหญ่หน่อย แล้วก็อันนี้เป็นต้นที่ปลูกใหม่นะครับไร่องุ่นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบมาเดินเล่นนะครับ ที่นี่เวลาอากาศดีๆ มาเดินสำรวจธรรมชาติกันนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่ เห็นเป็นแผนที่สำหรับการเดินเล่นนะครับ นี่นะครับ เราเจอป้ายลักษณะคนสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีเส้นทางบอกนะครับ ว่าเราสามารถเดินเล่นได้ไปทางนี้นะครับ เดินตรงตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกเมืองตามป่าตามเขาหรือว่าตามเมืองต่างๆ ตามเส้นทางสำรวจธรรมชาติก็จะมีนะครับ จริงๆก็มีแผนที่ด้วยนะครับ หรือว่าเราเดินมาเจอเราก็สามารถเดินตามไปหาทางสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีบอกติดไว้ตลอดไม่หลงแน่นอนเลยนะครับ เพื่อนลองสังเกตกันเวลามาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวนสาธารณะยามค่ำคืนนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำสาธารณะ เป็นไฟสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมในห้องน้ำสาธารณะถึงเป็นไฟสีนี้นะครับ เพื่อนที่เป็นพยาบาลผมเล่าให้ฟังว่าก็ที่เป็นสีนี้เพราะว่าสำหรับป้องกันคนที่จะไปเสพยาในห้องน้ำนะครับ ถ้าเขาจะไปฉีดยานะครับ เวลามองที่แขนตัวเองแล้วก็จะไฟสีฟ้าหรือสีน้ำเงินจะทำให้เขาไม่สามารถค้นหาเส้นเลือดได้นะครับ ดังนั้นในบางพื้นที่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ห้องน้ำสาธารณะจะเปิดไฟด้วยสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่ไฟสีขาวนะครับ